กลับมาช่วงสุดท้ายกับ2หนุ่ม2มุม
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มที่ประเด็นนี้เลยประเด็นนี้ค่อนข้างจะเป็นประเด็นใหญ่ที่ผมค้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วละ
ฮอตฮิตเหลือเกิน
นั่นก็ลือคือลือ เรื่องของ สหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
ครับผม
หลังจากที่มันมีข่าวมาโดยตลอดครับ
อืม
ว่า มันมี สกู๊ปนะ
อืมอืม
ที่สำนักข่าว
เยอรมัน
เยอรมัน
ครับ
นะครับ
ครับ
สำนักข่าวเยอรมัน ARD เนี่ย
อืม
ผมไม่ออกเสียงเป็นภาษาเยอรมันนะ
อืม
มันอะไร ARD อะไรไม่รู้อะ
เออ
ช่างมันเถอะ เนี่ยเขาเคยมาทำสกู๊ปในไทย
ครับ
มา แอบสัมภาษณ์นักกีฬายกน้ำหนักไทย
อืม อืม
ที่ไปแข่งโอลิมปิก
อ่า
แล้วก็มีบทออกไป
อืม
ว่า นักยกน้ำหนักในไทยเนี่ย
ครับ
ได้มีการใช้สารกระตุ้นตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนกันแล้ว
เออ
แล้วก็โตมาด้วยกับการใช้กสารกระตุ้นนี่เนี่ย
เป็นเรื่องปกติไปเลย
เป็นเรื่องปกติไปเลย
เอออ่าอ่าอ่า
ผู้ใหญ่ในสมาคมก็รับรู้นู่นนี่นั่น
ครับ
นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดกระแสข่าว
อืม
นะครับแล้วก็ไปถึงสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
ครับ
จนทำให้เกิดการแบนนะครับ
อืม
ไม่ให้ไทยเนี่ยส่งเข้าแข่งขันกีฬายกน้ำหนักในระดับนานาชาติเป็นเวลาระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ
11 เดือนมั้งถ้าเป็นรุ่นทั่วไป
จนก็ ไม่ใช่
อันนั้นนักกีฬาอันนี้ 5 ปี
อันนี้ตอ นตัดสินละ
อ่าอ่า
อันนี้ตอนตัดสินละ
ครับ
ก่อนตัดสินไงตอนที่มันมีการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์เอเชียที่เมืองไทยอ่ะ
อ่าอ่า อ่า ครับครับ อ่า
แล้วไม่มีนักกีฬาไทยเข้าแข่งอ่ะอันนั้นเป็นกรณีก่อนตัดสินนะ
อ่า ครับ
ก็คือห้ามแข่งอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ จนกระทั่งผ่านมา
อืม
เมื่อตอนช่วงประมาณเดือน เมษายน
ครับ
ไม่ใช่สิมีนาคม
มีนา
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคำสั่งแบนมาเลยนะครับ
อ่า ครับ
ห้ามเจ้าหน้าที่บุคลากร ของสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเนี่ย
สมาคม ครับ
ไปยุ่งเกี่ยวกับ สหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
อืม
นะครับแล้วก็นักกีฬาระดับเยาวชนอายุ 18 ปีลงไปเนี่ยห้ามแข่งระดับนานาชาติ 5 เดือน
5 เดือน
นับตั้งแต่รายการแรกหลังจากโควิด -19 แล้วก็ระดับประชาชนทั่วไปห้ามแข่ง 11 เดือน
ครับ 11 เดือนอ่า
หลังจากโควิด -19 ต้องนับจากรายการแรกของ
ใช่
หลังจากโควิด -19 ด้วยนะไม่ใช่เริ่มแบนตั้งแต่ตอนนี้นะ
ครับ ถูกต้อง
จนกระทั่ง มีข่าวว่าทาง อนุญาโตตุลาการศาลกีฬาโลกเนี่ยเปิดให้ทำการอุทธรณ์ทั้งหมด 21 วันหลังจากคำตัดสินออกมา
ครับ
ซึ่งก็เชื่อว่าทางสหพันธ์ สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คงจะยื่นเรื่องไปนั่นแหละ
อืม
งานนี้เขาก็มีกระแสข่าวมาว่า มันเกิดจากเหมือนเป็นการเมืองภายในของสหพันธ์ยกน้ำหนัก
อืมอืมอืม
นานาชาตินี่แหละ
ครับ
เพราะว่าบทบาทของเสยอดพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยเนี่ย
อืม
ในวงการยกเหล็กโลก
อืมอืม
นะครับ มัน กำลังที่จะ เขาเรียกว่าอะไรทรงอิทธิพลขึ้นไปเรื่อยๆทรงอิทธิพลขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ เออ
ก็เราก็พยายามไปสืบข่าวอะไรต่างๆนานามาเยอะแยะว่า
อืม อืม
อิทธิพลตรงนี้มันถึงขนาดเล่น politics ขนาดไล่แบนกันเลยเหรอ
อืมอืม
มันจะเหมือนไอบ้าไอ
คล้ายๆนะตอนนี้
มวยสากลสมัครเล่น
ใช่
นานาชาติเมื่อก่อนหรือเปล่า
ผมมองว่ามันจะเป็นลูปเดียวกับไอบ้าเลยนะตอนนี้นะแต่กับ
ซึ่ง
สมาคมยกน้ำหนัก
กับ ล่าสุดวงการยกลูกเหล็กก็ถือว่าตีกันไม่เลิกครับ
อืม อืม
คณะกรรมการบริหารสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติรวมตัวเสนอขับไล่ประธานออกจากตำแหน่ง
อืม
ประธานคนนี้ ถูกไล่ออกจากตำแหน่งหลังจากพบว่าพัวพันกับปัญหาทุจริตการเงิน
ครับ
และก็คดีศาลต้องห้ามมากมายภายในวงการยกลูกเหล็กโลกเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ข่าวบอกว่าคณะกรรมการบริหารสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติได้เสนอดำเนินการขับทามัสอาจารย์นะครับพ้นจากตำแหน่งประธานสหพันธ์โดยมองว่าไม่เหมาะสมจะเป็นผู้นำองค์กรและไม่ควรจะมีตำแหน่งในบอร์ดบริหารของสหพันธ์อีกต่อไป
อืม อืม
หลังจากก่อนหน้านี้มีปัญหาในการบริหารงานทั้งทุจริตการเงินและก็ประเด็นสารต้องห้ามทางนักกีฬา
อืม อันนี้มันจะ คาบเกี่ยวกับเราด้วยนะดูผมดูจากทรงแล้วนะ
ใช่ ข่าวนี้ออกจากเว็บไซต์ที่ชื่อ
ครับ
insidergames.biz นะครับบอกว่าคณะกรรมการบริหารสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติหรือว่า
ครับ
IWF นะครับ
ครับ
เสนอให้ขับ เนี่ยครับประธานเนี่ยออกจากตำแหน่ง
อืม
ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะครับโดยรายงานนะครับในหนังสือของสหพันธ์ซึ่งได้รั่วไหลออกมาอีกแล้ว
อืม <laughs> ตลกนะ
เป็นหนังสือของสหพันธ์เป็นหนังสือเวียนนี่เนี่ย
ครับ
รั่วไหลออกไปถึงสถานีเดิม
อืม
นะครับซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ของประเทศเยอรมัน ระบุว่า
<laughs> เออ
อูซูล่า
อืม
พาพันเดียนะครับ
ครับ
ประธานรักษาการของสหพันธ์นี่คือประธานรักษาการนะ
อืม อืม
พาดพิงว่าทามัสอาจารย์เนี่ยซึ่งดำรงตำแหน่งประธานมาแล้วตั้งแต่ปี 2000 ถึง
อืม
2020
ครับก็ปีเดียว2000โอ้20กว่าปีนะ
เขาเป็น 20 พอดีดิ20 ปีพอดี
อืมอืม อืมอืม
เขาดำรงตำแหน่งประธานสหพันธ์เนี่ยตั้งแต่ปี
อืม
2000 มาถึง 2020 กี่ปี 20 ปี
20ปี
ก่อนหน้าที่เขาจะเป็นประธานเนี่ย
อืม
เขาดำรงตำแหน่งเลขาธิการสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติมาอีก 24 ปี
โอ้โ
เท่ากับว่า
รับตำแหน่งตอนอายุกี่ขวบวะเนี่ย 44 ปี
44 ปี ทามัสอาจารย์เป็นคนชาวฮังการีนะครับ
ครับ
อายุ 81 ปี
อ๋อนั้นไม่แปลก
81 ปี
ก็น่าจะรับตำแหน่งประมาณ 40
เขาดำรงตำแหน่งมา 44 ปี เท่ากับว่าเขาเป็นเลขาตั้งแต่อายุ 36
ประมาณนั้นไม่แปลกไม่แปลก
ประมาณนั้น
อืม
ทามัสอาจารย์เนี่ยถูกให้หยุดทำหน้าที่ประธานสหพันธ์
ครับ
ชั่วคราวเป็นเวลา 90 วันก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
นะครับ ในระหว่างที่รอผลการพิสูจน์ข้อเท็จจริงของคณะกรรมการอิสระ
อืม
ก็คือมีการตั้งคณะกรรมการอิสระเข้ามา
อืม
สอบสวนเรื่องนี้หลังจากถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตทางการเงินและคอร์รัปชัน
อืม
ในประเด็นการใช้สารกระตุ้นที่ถูกเปิดเผยโดยสถานี ARD เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งนี่แหละ
อืม อันนี้แหละผมมองว่าน่าจะมีส่วนที่จะเกี่ยวกับเราแล้วก็
ก็มาเกี่ยวกับของไทยด้วย ครับ
ล่าอย่างที่เรารู้กันว่า เราโดนแบนก่อน
ครับ
พอเราโดนแบนปุ๊บเนี่ยก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือมันมาจากสถานีโทรทัศน์เดียวกันเลย
ครับ
นะฮะผมมองว่าต้องทำงานเป็นทีมมาก
ครับ
<laughs> แล้วก็ต้อง tag team กันพอสมควร
ก็เอาง่ายๆนะครับ
<laughs> เออ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเดี๋ยวจะหาว่า
ผลที่ข่าวเสนอกันมานะครับ
ครับ
โดยเฉพาะตัวหนังสือ ของสหพันธ์ที่มันออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็ชัดเจน
อืม
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
หลังจากเกิด การตั้งคณะกรรมการ
อืม
พิเศษ
ครับ
นะครับจากภายนอกเนี่ย
ครับ ครับ
มาดูแลกิจการเนี้ยมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนนะครับ
อืม
อาจารย์เนี่ย
อืม
ก็ระหว่างนี้ได้มีการประชุม
คือจริงๆแล้วก็ต้อง
มันมีหนังสือเวียนออกไปคือหนังสือตัวที่ไปถึง
อ่า
ARD นี่แหละ
ครับ
มันมีหนังสือเวียนออกไป
อืม
คณะกรรมการบริหารของสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติเนี่ยตอนนี้
อืม อืม
มีทั้งหมด 20 คน
อืม
ซึ่งรวมเอาอูซูลาพาพันเดีย
อืม
ซึ่งเป็นคนรักษาการอยู่ในขณะนี้เข้าไปด้วย
ครับ
ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาได้มีการยื่นเรื่องเข้าไปในคณะกรรมการบริหารสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
อืม
ว่าให้พิจารณาเกี่ยวกับความเหมาะสม
อืม
ของ ทามัสอาจารย์
ครับ
แล้วก็โหวตกัน
อืม
การโหวตเกิดขึ้นออนไลน์
อือฮึ
นั่นหมายความว่าไม่ได้เป็นการประชุมโต๊ะกลมแบบเจอหน้ากันแล้วก็ยกมือ
ครับ
แต่โหวตออนไลน์โดยใช้
อืม
อาจจะเป็นกดปุ่มหรือส่งชื่ออะไรเข้าไป
อืมอืมั
หาต ว อุซูล่าพาพันเดียเนี่ยนะ
อืม
โดยไม่เป็นทางการขณะนี้นะครับ
อืม
ไม่เป็นทางการขณะนี้ก็คือ ทามัสอาจารย์เนี่ยหลุดจากตำแหน่งไปเลย
อือฮึ
ไม่ใช่หลุดชั่วคราว 90 วันเหมือนที่ตอนแรกแล้วนะ
เข้าใจครับ ครับ
ตอนนี้ถูกโหวตให้ ปลดออกจากตำแหน่งประธานสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติไปเลย
อืม
โดย หลังจากการประชุม
อืม
แล้วก็ให้มีการโหวตกันเข้ามาทิ้งช่วงระยะเวลาให้คิดแล้วก็โหวตกันเข้ามา
อืม
มีผู้ไม่เห็นด้วยกับการปลดเนี่ย1 คน
ครับ
ไม่ระบุว่าเป็นใคร
อืม
แต่ มีผู้เห็นด้วยกับการปลด12 คน
อือฮึ
นั่นหมายความว่า เสียง เกินครึ่งหนึ่ง
ครับ
เป็นเด็ดขาดไปแล้ว ถ้าจากข่าวเนี้ยมันคือมีการโหวตจาก 20 โหวตเข้ามา
อ่า
13 เห็นด้วยไป
อืม
1ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่เห็นด้วยกับการปลด1เห็นด้วยกับการปลด12
อืม
เท่ากับว่ามีเสียงเกินกึ่งหนึ่งก็คือ11 คนแล้ว
อืม
ที่เห็นด้วยกับการปลด
ครับ
ตอนนี้ทามัสอาจันเนี่ยหลุดจากตำแหน่งของประธานสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติไปแล้ว
อืม
ในวัย 81 ปีนะ
อืม
ไม่ค่อยแก่เลยนะ
อืม <laughs>
จะอุทธรณ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เออ
เหมือน ไอ้สมาคมยกน้ำหนักไทยเนี่ยจะอุทธรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้ตามหลักการโหวตเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ถือว่าทามัสอาจารย์เนี่ยหลุดจากตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วจากการโหวตของคณะกรรมการบริหารสมาคม
อ่า อือฮึ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ยังมีพลตรี อินทรัตน์ยอดบางเตย
ครับ
นะครับ ในฐานะรองประธานนะรองประธาน บริหารสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติงานนี้ผมว่าน่าจะมหากาพย์
พูดลำบากงานนี้ผมบอกเลยนะ คือในเคสแบบนี้คือ จริงๆเราก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะเพราะว่าเราก็ยังพูดกันตรงๆแหละเราไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางภายในองค์กรนะองค์กรยกน้ำหนักโลกเนี่ยเราไม่รู้
ครับ ครับ
นะครับแต่ ถ้ามองจาก แนวโน้มที่มีข่าวออกมานะ
ครับ
นั่นแสดงว่า เหมือนกับว่ามาทาง อาจารย์เนี่ยน่าที่จะ มียังไงดีล่ะ อย่างที่เขาข้อกล่าวหาที่เขาบอกว่าทุจริตเกี่ยวกับ
มีอะไร
ทุจริตแล้วก็มีเกี่ยวกับการสารกระตุ้นอะไรพวกนี้นะ
อืม
มันก็จะสอดคล้องกับเราเลยอ่ะ
อืม
คือแล้วก็ อะไรหลายอย่างนะมันคิดให้ว่า มันเป็น ส่วนหนึ่งก็คือ คนละขั้วกันแหละผมมองว่านะมันมีขั้วข้างในสมาคมของยกน้ำหนักโลกเนี่ยอยู่2ขั้ว
ครับ ครับ
ขั้วหนึ่งก็คือขั้วเดิม นะครับกับอีกขั้วใหม่
ครับ
กับขั้วใหม่แล้วดูแล้วเนี่ยคือเจตนาของทางสมาคม หรือทางสมาคมยกน้ำหนักโลกเนี่ยก็น่าจะชัดเจนว่า ต้องการแบบว่า Restart ใหม่อ่ะ
อืม
เหมือนอยากจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
renovate อ่ะ
เหมือนกันนะก็คงจะ จัดการกันภายในก่อน
เออ
นะฮะแล้วก็ตามปกติแหละฮะคือถ้าสมมุติว่า
ครับ
ถ้าคุณอยู่ขั้วที่มีอำนาจ นะครับเขาก็
ครับ
คุณก็ไปต่อได้
อืม
มันเรื่องปกติแหละนะครับเพราะว่าไม่มีอย่างที่ผมบอกว่าไม่มีองค์กรไหนหรอกที่จะอยู่ยั้งยืนยงไป
อืม อืม
ยังไงมันก็ต้องมีช่วงวาระที่จะปลดระวางลงนะฮะก็ ไปว่ากันแล้วกันผมมองว่าน่าจะมีการยื่นอุทธรณ์นะแต่
อืม
ถ้าในจากการที่เสนอข่าวออกมานะผมก็มองว่าค่อนข้างโหดร้ายไปหน่อยสำหรับ เจ้าของตำแหน่งเดิมเขาเพราะว่าคือเขาก็โดนโทษแบนไปแล้วในช่วง90วันถูกไหม
ไม่มันไม่ใช่โทษแบน90 วัน
คือพักงานคือสั่งพักงานไปก่อน90วันเนี่ย
มัน เอางี้ เหมือนตำรวจอะ
อ่า
ไปพัวพันกับคดีหนึ่งอะ
อ่า
ว่าเหมือนจะได้เสียในคดีนั้น
อ่าอ่าอ่า
ก็ถูกโยกเข้ามาอยู่ส่วนกลาง
อ่า
เพื่อไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคดี
อ่า
เช่นกันธามัสอาจารย์เนี่ยถูกโยกออกตำแหน่งประธาน
อ่า อ่า
เอามา พักไว้เฉยๆ
ครับ
เพื่อที่จะให้
แต่มันมีระ
คณะกรรมการอิสระ
ยะเวลา 90 วัน
90 วัน 90 วันแต่ในระหว่างนั้นเนี่ย
อ่า
เหมือนว่า หลักฐานอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
มันฟ้องชัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันฟ้องชัด
เออ
เขาก็เลยนำเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
อ่า
มาพิจารณาร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ในเฉพาะคณะกรรมการบริหารนะไม่ได้เกี่ยวกับคณะกรรมการอิสระที่มาสอบสวนเรื่องนี้นะ
แต่ เข้าใจ อ่า
คณะกรรมการบริหารทั้งหมด20คนเนี่ย
อืม
ก็เลยมาออกเสียงกัน
อืม
ว่าจะเอาไงดี
แต่จริงๆแล้วมันก็จะบิงโกไปนะเพราะว่าเขาจะพ้นโทษแบน90วันวันที่22เมษายน
ครับ
เขาก็คงจะแบบเร่งสรุปให้มันจบก่อน22เมษายน
อืม
เพราะว่าถ้ามันเกิดเขาพักตอนแรกคำสั่งคือพักงานไปก่อน
อืม
เพราะถ้ายังไม่โหวตหรือยังไม่ ให้พ้นตัดตำแหน่งก่อนเนี่ย
ครับ
ก็22หลังจาก22เขาจะกลับมาใหม่เขาจะกลับมาดำรงตำแหน่งใหม่
เออ ก็จะลำบาก
ก็จะลำบากก็เลย
ในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็เลยประชุมก่อนเลยอ่ะไป <laughs> ประชุมโหวตก่อนเลย
ปลดไปซะ
นะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้ผมบอกว่าสมาคมยกน้ำหนักของโลกเนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่นะครับว่าตอนนี้
หมดเรื่องหมดแล้ว รอดูอะไร ใช่
ยังสับสนอยู่นะแต่มันก็
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลองคุยกับทางยกน้ำหนักดู
ครับแล้วก็ดูแนวโน้มของเราด้วยนะครับว่าหลังจากนี้มาตรการหลังจากที่จะแบน
ว่าอะไรยังไง
เราโดนแบนแล้วอุทธรณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแนวโน้มผลส่งผลกระทบไหม เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าโอลิมปิกเกมมันถูกเลื่อนไปปีหน้า ถ้าสมมุติว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันเรื่องโอลิมปิกเกมอะ
นะฮะ
ว่ามันเป็นยังไงนะ
มันจะได้แข่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนนี้
เออเออ
<laughs> มันเลื่อนไปปีหน้าก็จริงอ่ะ
นะ โอเค
<laughs>
อ่ะโอเคหมดเวลาครับแล้วเดี๋ยว
วันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่บอล
เรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ2หนุ่ม 2มุมครับผมวันนี้จักรพันธ์
ครับ
จันทร์สุเทพครับ
ครับผมเสริมศักดิ์เจริญวัยครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ